ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ แน่นอนครับมาพบกับผมก็ต้องมีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันนะครับกับนะครับสินค้าที่นะครับถือว่าปีที่แล้วขายดีมากนะครับ ขาดตลาดและต้องมีการจองล่วงหน้ากันเป็นปีนะครับวันนี้นะครับสินค้าตัวนั้นนะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ นั่นก็คือนะครับนี่นะครับตัวที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือเครื่องอัดฟางและใบอ้อยนะครับยี่ห้อนะครับ Massey Ferguson นะครับ MF นะครับรุ่น MF นะครับ1840นะครับ ตัวนี้นะครับปีที่แล้วนะครับต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าปีที่แล้วของไม่พอขายของไม่พอขายนะครับมีการจองกันแย่งกันเรียกว่าแย่งกันดีกว่านะครับมีเงินสดก็จะคว้ากันเอาไปนะครับ แต่ปีนี้นะครับสินค้ามาเร็วกว่าปกตินะครับแล้วก็มาในจำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิมแต่ต้องบอกว่าก็ยังจำกัดอยู่ดีนะครับเรื่องในเพราะมีปัญหาในเรื่องของการขนส่งนะครับจากต่างประเทศมานะครับทำให้การนำเข้านะครับก็อยู่ในจำนวนจำกัดดังนั้นนะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็จะต้องรีบจับจองกันนะครับเดี๋ยวผมพารีวิวกันก่อนนะครับจริงๆผมรีวิวมามัน2รอบแล้วแหละตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะไปพากันไปดูว่าทำไมมันเป็นสินค้าที่ขายดีแล้วก็ฮิตนะครับในปีที่แล้วนะครับ เริ่มกันเดียวดีกว่านะครับไม่เสียเวลานะครับก็ตัวนี้นะครับ Massey Ferguson นะครับ MF 1840 ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องอัดฟางและใบอ้อยนะครับก็คือสามารถทำงานได้2ระบบก็คือทำงานในเรื่องของการอัดฟางและอัดใบอ้อยได้ด้วยนะครับ จุดเด่นผมจะพูดถึงจุดเด่นก่อนจุดเด่นนะครับในการใช้งานในเครื่องของ MF 1840 ตัวนี้นะครับอันดับแรกนะครับ ดูดีไซน์ดูเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับ ถ้าคนที่เคยอัดฟางหรือพอจะเคยเห็นการอัดฟางมาบ้างแล้วเนี่ยจะทราบว่าการอัดฟางเครื่องอัดฟางที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเยื้อง รถกับเครื่องอัดฟางจะวิ่งเยื้องกันวิ่งเยื้องกันนะครับเป็นการทำงานที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับหรือต้องใช้ความชำนาญนะครับเพราะผมเองเคยขับเครื่องที่มันเยื้องก็งงๆเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นการอัดฟางแบบแนวตรงนะครับดูการออกแบบนะครับคือแนวตรงคือหมายความว่ารถวิ่งไปทางไหน เครื่องอัดฟางก็จะวิ่งตามนะครับดูนะครับดูลักษณะการต่อนะครับ เราเชื่อมตรงกลางเลยนะครับเห็นไหมนะครับ เรามีการ ตรงกลางเลยตรงกลางรถเลี้ยวซ้ายเครื่องอัดฟางก็เลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาเครื่องอัดฟางก็เลี้ยวขวาก็คือวิ่งคล่อมไปเลยวิ่งคล่อมไปเลยนะครับพูดง่ายคือวิ่งคล่อมการทำงานง่ายแน่นอนนะครับ อันดับ2นะครับนอกจากการทำงานที่ง่ายแล้วนะครับอันดับ2นะมาเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับชุดโกยฟางด้านหน้าเนี่ยครับ ตัวนี้ทำหน้าที่จะโกยฟางขึ้นไปโกยฟางหรือโกยใบอ้อยขึ้นไปนะครับเข้าสู่ห้องอัดนะครับ ตัวนี้นะครับมีความกว้างถึง1.90 เมตรเซน190เซนติเมตรนะครับ190เซนติเมตรนะครับ190เซนติเมตรนะครับซึ่งมีขนาดกว้างกว่าเครื่องอัดฟางทั่วๆไปนะครับเครื่องอัดฟางทั่วๆไปอาจจะอยู่สัก1.70 เมตรหรือ1.80 เมตรแต่ตัวนี้1.90 เมตรนะครับดังนั้นการโกยฟางเข้าไปได้ในปริมาณที่มากกว่าและเร็วกว่าแน่นอนนะครับ มาที่จุดต่อมานะครับจุดต่อมา ผมเดินมาตรงนี้จะได้ไม่ต้องหมุนหลายรอบ ยางนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางที่ล้อมีขนาดใหญ่มากนะครับล้อยางนะครับมีขนาดใหญ่มากมาดูนะครับด้านข้างนี้ด้านหลังนี่จะเห็นชัดเลยว่า เนี่ยครับมีความใหญ่มากนะครับล้อนะครับดูขนาดล้อสิครับความหน้ากว้างของล้อนะครับหน้ากว้างของล้อเป็นล้อยางนะครับล้อยางนะครับขนาดกว้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นล้อยางขนาดกว้างนะประโยชน์ของมันก็คืออะไรครับประโยชน์ของมันเวลาเราลงในพื้นที่ที่มันมีอุปสรรคเยอะๆ <coughs> พื้นที่ไม่เรียบหรือพื้นที่ที่มีความชื้นอยู่ใต้ดิน พอสมควรหรือพื้นที่ที่ มีความเหนียวมีดินเหนียวมีความชื้นอยู่บ้างเนี่ย มันสามารถวิ่งผ่านได้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายกว่ารถที่มียางแคบๆหรือยางเล็กๆนะครับดังนั้นการทำงานก็ต้องเรียกได้ว่ามีความคล่องตัวสามารถไปได้ทุกพื้นที่นะครับ ทีนี้นะครับมาในจุดที่สำคัญที่สุดนะครับของเครื่องอัดฟาง ก็คือชุดมัดนะครับชุดมัดนะครับชุดมัดนะครับ <coughs> ถ้าแฟนพันธุ์แท้ของเครื่องอัดฟาง จะรู้ได้เลยว่านะครับสิ่งที่โด่งดังของแมสซี่เฟอร์กูสันที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามาอย่างยาวนานก็คือเรื่องของชุดมัดที่มีความแม่นยำและคงทน นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นหัวใจนะครับมาชมใกล้ๆนะครับ ชุดมัดตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับตามที่แจ้งนะครับเป็นชุดมัดนะครับที่มีความแม่นยำสูงมีความคงทนนะครับพิเศษนะครับชุดมัดตัวนี้นะครับมาพร้อมกับพัดลมนะครับเราจะเห็นพัดลมนะครับเห็นส่องเข้าไปข้างบนนี้จะเห็นพัดลมนะครับ ตัวพัดลมนี้นะครับ <coughs> จะใช้ไฟจากตัวรถนะครับเชื่อมต่อมาแล้วเปิดพัดลมในระหว่างการทำงานนะครับพัดลมตัวนี้จะช่วยเป่าสิ่งสกปรก เศษฟางเศษใบอ้อยหรือต่างๆที่จะเข้ามาในระบบชุดมัดนะครับช่วยให้ความแม่นยำในการมัดเนี่ยมีสูงนะครับ นอกจากนี้นะครับยังลดการสึกหรอนะครับไม่ให้ทรายไม่ให้ฝุ่นไม่อะไรพยะไม่ให้เศษใบฟางใบหญ้าใบข้าวอะไรต่างๆก็แล้วแต่มาปนอยู่ในระบบชุดมัดดังนั้นความแม่นยำมีความคงทนมีนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับสำหรับ ชุดมัดของ Massey Ferguson นะครับจุดต่อมานะครับ ขนาดของก้อนฟาง เป็นลักษณะของก้อนเหลี่ยมนะครับมิติมันก็คือ 46 คูณ 36 เซนติเมตรนะครับความยาวสามารถปรับได้ตั้งแต่ 30 เซนยาวที่สุดคือ 130 เซนติเมตรนะครับ30ถึง130 เซนนั่นคือความยาวที่เราสามารถปรับได้นะครับโดยทั่วไปขนาดมาตรฐานที่เราใช้อยู่ก็คือ 46 คูณ 36 คูณ 120 หรือ 110 เซนประมาณนี้นะครับโดยประมาณนี้น้ำหนักโดยเฉลี่ยของก้อนฟาง 1 ก้อนนะครับจะอยู่ประมาณ 25-30 กิโลกรัมนะครับลักษณะ ของก้อนฟางนะครับลักษณะของก้อนฟาง โดยนะครับ จุดต่อมานะครับจุดต่อมานะครับ เราจะสังเกตเห็นตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ สังเกตเห็นสายไฮดรอลิกที่มากับเครื่องอัดฟางนะครับสายไฮดรอลิกตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ต่อเข้ากับจอย ที่อยู่ภายหลังรถด้านหลังรถของรถแทรกเตอร์นะครับอย่างรถหลายๆรุ่นมีจอยไฮดรอลิกที่สามารถต่อใช้น้ำมันภายนอกได้อย่างเช่น Massey Ferguson หรือ NT554 รุ่น Kai Edition ก็มีนะครับจุดที่สามารถต่อน้ำมันไฮดรอลิกไปใช้ภายนอกได้เราก็เอาตัวเนี้ยไปเสียบกับจอยไฮดรอลิก เสียบทำไมนะครับเสียบทำไมนะครับเวลาเราปรับความสูงต่ำของชุดโกยฟาง เราไม่ต้องลงมาหมุนมือ ครับหมุนมือมันเหนื่อยครับเนี่ยกว่าจะหมุนได้นะครับ ถามว่าหมุนมือได้ไหมหมุนมือได้ถ้าท่านไม่อยาก ใช้ไฮดรอลิกจากตัวรถนะครับแต่ท่านต่อไฮดรอลิกจากตัวรถท่านก็ใช้ control โยกนะครับปรับความสูงต่ำจะข้ามคันแทนา จะเปลี่ยนแปลงจะวิ่งบนถนนท่านก็ยกให้มันสูงขึ้นโดยการใช้ไฮดรอลิกท่านไม่ต้องลงมาหมุน นะครับหรือ ท่านไม่มีท่านก็หมุนเอานั่นแหละนะก็เป็นความสะดวกของแต่ละคนนะเป็นความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ทีนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการใช้งานนะครับความสะดวกสบายไปแล้วนะครับพูดถึงระบบความปลอดภัยนะครับ ใน ชุดของความปลอดภัยเนี่ยนะครับจะมีน็อต safety ทั้งหมด3จุดนะครับ1คือตรงหัวคลัตช์ นะครับผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ ตรงหัวคลัตช์นะครับตรงหัวคลัตช์นะครับ2นะครับอยู่ ตรงหัวคลัตช์1ตรงชุดส่งกำลัง1นะครับแล้วก็ตรงชุดมัดอีก1นะครับก็จะมีในเรื่องของการที่มีน็อต safety อยู่นะครับมีน็อต safety อยู่นะครับ ต่อมานะครับในชุดของ PTO ยอย PTO จะมี overrun คลัตช์ช่วย safety อีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายการกระแทกต่างๆนะครับ การดูแลก็ง่ายครับมีจุดอาจจะระบีแค่ไม่กี่จุดนะครับแค่ไม่กี่จุดเวลาใช้งานไปแล้วน็อตขาดน็อต safety ขาดท่านก็เอาน็อต safety ที่แถมมาให้หรือท่านซื้อเพิ่มเติมเก็บไว้เนี่ยมาสามารถใส่ได้กับตัวของเครื่องอัดฟางนะครับ มาที่ราคานะครับราคาก่อนพูดถึงราคาพูดถึงการทำงานก่อน โดยทั่วไปเนี่ยนะครับลักษณะของการทำงานเนี่ย ตามที่ได้ข้อมูลมาจากชาวไร่หรือลูกค้าที่ใช้นะครับในการไปอัดฟางเนี่ยนะครับก็พบว่านะครับโดยเฉลี่ยนะครับ1ชั่วโมงนะครับทำงานได้ประมาณ100ก้อนนะครับ100ก้อนนะครับโดยประมาณนะครับ100ก้อนตีทั้งวันเนี่ยโดยเฉลี่ยทั้งวันเนี่ย800ถึง 1,000 ก้อนเนี่ยท่านอัดได้อยู่แล้วนะครับท่านอัดได้อยู่แล้วขึ้นกับการจัดการของท่านด้วยนะครับขึ้นกับความคล่องความชำนาญของท่านด้วยในการทำงานนะครับเพราะมันจำเป็นต้องใช้ความชำนาญพอสมควรหรือถ้าท่านมีเครื่องมือพิเศษเพิ่มเติมอย่างเช่นการใช้ชุดรวมกองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ฟางมันมากระจุกอยู่ที่เดียวเนี่ยท่านก็สามารถอัดได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นนะครับ ราคานะครับราคาของเครื่องอัดฟาง Massey Ferguson MF 1840 ตัวนี้อยู่ที่ 695,000 บาท 695,000 บาทนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาพิเศษนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับปีหน้าปรับขึ้นแน่นอนนะครับเนื่องจากค่าเหล็กค่าขนส่งตามตลาดโลกที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่เรายังขายราคาเดิมเท่ากับปีที่แล้วแต่ปีหน้าผมแจ้งเลยว่านะพูดตรงนี้เลย70 กว่ามีเห็นแน่นอนครับราคา70 กว่าขึ้นแน่นอนครับตอนนี้ยังขายอยู่ที่ 695,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านที่สนใจนะครับรุ่นนี้สามารถจัดสินเชื่อได้จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนกับสินเชื่อได้นะครับโดยที่ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 20% หรือประมาณสัก 140,000 เท่านั้นเอง ผ่อนสูงสุด3ปีนะครับผ่อนสูงสุด3ปีนะครับท่านสามารถท่านที่มีเงินสดก็สามารถซื้อสดได้เลยนะครับหรือท่านที่มี กำลังทรัพย์ไม่พอก็สามารถดาวได้เริ่มต้นที่ 140,000 บาทนะครับโดยตัวนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับลูกค้าจับจองแล้วซื้อเงินสดนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่เข้ามาจองแล้วก็วางมัดจำเรียบร้อยเครื่องมาลูกค้าก็ขอมาตรวจสอบก่อนแล้วก็พร้อมรับกลับบ้านทันทีนะครับตัวนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ 695,000 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัดเหมือนเดิมนะครับนำเข้ามาไม่เยอะนะครับ ดังนั้นถ้าท่านสนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089 นะครับ 576 1986 นะครับ 089 576 1986 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ ครับ ก็ ฝากไว้ครับกับอีกหนึ่งสินค้าตัวฮิตนะครับ ตัวฮิตตัวแรงนะครับสำหรับปีพศนี้เลยนะครับ สร้างรายได้ให้ท่านได้มากมายเป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะครับ ครับอ่ะฝากไว้เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ